โอ๊ย ขอโทษนะคะ ฉันเพิ่งได้ใบขับขี่มาค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ เดี๋ยวผมเคลมประกันเอง
เอ้ยเดี๋ยวค่ะ คือว่า ฉันขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
ถ่ายรูป
ค่ะ คือว่า ฉันเพิ่งชนครั้งแรกอะค่ะก็เลยอยากถ่ายเก็บไว้เป็นความทรงจำ
ไม่ดีกว่ามั้งครับ
นะคะนะ นะคะนะคะ รูปเดียวค่ะรูปเดียวนะคะ
ก็ได้
ค่ะ
ผมว่าแอปคุณมันหลอกเกินอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะถ่ายนะคะ1 2 3สวัสดีค่ะหนูชื่อแพรวขออนุญาตแอดไลน์นะคะ
นี่แพลว ฉันก็ตามจีบเธอมาตั้งนานแล้วเมื่อไหร่เธอจะรับรักฉันสักทีอะเป็นแฟนฉันเถอะนะแพลว
โอ๊ย ฉันมีแฟนแล้วเขาหล่อรวยแล้วก็ดูดีกว่านายตั้งเยอะอะ
นี่เธอหมายความว่าไงเนี่ย
ที่รักอยู่นี่ค่ะ ผู้ชายคนนั้นตามตื้อฉันไม่เลิกเลยอะช่วยฉันหน่อยนะ
บอกไหมบอก
เฮ้ย นี่แฟนเธอจริงดิ แกจะเป็นพ่อเธอได้อยู่แล้วเนี่ย
ว่าไงนะ
ก็พ่อไง
อืม ดีลูก
วันนี้ก็กระล่อนเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่าคุณแก่คุณยังไม่โกรธเขาเลย
นี่กระเป๋าคุณครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ รบกวนคุณอีกแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
คุณคะ ฉันขอถ่ายรูปกับคุณอีกสักรูปได้ไหมคะ
ก็ได้
1 2 3 อุ๊ย วันนี้แกแต่งหน้าสวยมากเลยอ่ะ
ว่าแต่แกหาห้องได้ยังจะย้ายเมื่อไหร่อ่ะ
หาได้ละย้ายอาทิตย์หน้า แต่แกแต่งหน้าสวยมากวันนี้ เดี๋ยวเซลฟี่กัน
มาสิมาสิ
ได้ไหม
ขอแท็กด้วยนะ
เออ แก ของฉันเต็มเลยอ่ะแกมาช่วยขนหน่อยสิ เดี๋ยวฉันส่ง location ให้นะ ยังไม่มาอีก ฮัลโหลแกอยู่ไหนแล้วเนี่ย
แกให้ฉันไปที่ไหนอ่ะ
เอ้า ก็ฉันส่ง location ไปให้แกแล้วไงรีบๆมานะเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวฉันเลี้ยงข้าวแกเอง ทำไมแก เฮ้ย คุณลงมาที่นี่ได้ไงอะคะ
ก็ คุณเรียกผมมาเองอะ
ของฉันเต็มเลยอ่ะแกมาช่วยขนหน่อยสิ เดี๋ยวฉันส่ง location ให้นะ แกของฉันเยอะมากเลยอ่ะแกมาช่วยฉันขนหน่อยสิเดี๋ยวฉันส่ง location ให้นะ ตรงไหนอ่ะ
นี่ รูปคนเหรอ
ใช่ค่ะตอนที่ฉันเรียนม.ปลายอ่ะ
คนข้างหลังเนี่ย เป็นผมเอง
ใช่เหรอ ใช่คุณจริงๆเหรอ
จริงสิ นี่ไง
เฮ้ย ใช่จริงๆด้วยอ่ะ บังเอิญมากเลย ไม่น่าเชื่อเนาะว่าเราสองคนน่ะจะได้อยู่ที่เดียวกันแล้วก็เวลาเดียวกันด้วยอ่ะ แบบนี้ต้องเป็นวาสนาแน่ๆเลย
ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะ
คุณลุงคะ หนูขอถ่ายรูปกับคุณลุงอีกครั้งได้ไหมคะ เอ้ยพี่คะ รบกวนถ่ายรูปให้พวกเราสองคนได้ไหมคะ
พี่นะคะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
พร้อมนะหนึ่งสองสาม รูปนะหนึ่งสองสาม ชิดๆกันหน่อยนะคะ พร้อมนะหนึ่งสองสาม
นี่ฉันไม่ได้กลับบ้านฉลองตรุษจีนกับพ่อกับแม่ตั้งหลายปีแล้วนะ
คุณจะกลับไปฉลองอะไรนักหนาฮะคุณแต่งงานมาอยู่บ้านผมแล้วนะ วันๆเอาแต่จะกลับไปหาแม่ ถ้าอยากไปมากก็ไปคนเดียวเลยผมไม่ไปกับคุณหรอก
มีอะไรกัน
หนูอยากกลับตรุษจีนไปหาแม่บ้างอ่ะเพราะว่าหนูไม่ได้กลับไปหลายปีแล้วแต่ว่าพี่บอยเขา
แต่อะไรฮะเบล รู้ไหมว่ากลับบ้านช่วงเทศกาลค่าตั๋วเครื่องบินมันเท่าไหร่ ที่คุณจะผ่านเงินผมไปถึงไหนฮะ
นี่สินะที่เขาบอกว่าให้หาคู่ชีวิตที่อยู่บ้านใกล้กันอ่ะฉันเพิ่งเข้าใจก็วันนี้แหละ
พอได้แล้ว ลูกชายฉันจะพูดถูก แต่ถ้าเธอไม่พอใจนะ ก็ออกไปจากบ้านหลังนี้ซะ มองอะไรไปสิ
ดีแล้วล่ะครับแม่ อย่าตามใจเบลให้มันเคยตัวนักเลย
แกยืนทำอะไร รีบทำงานสิไป
ครับแม่
เบล นี่เสื้อผ้าและของใช้จำเป็น แม่เก็บใส่กระเป๋าให้เรียบร้อยแล้ว
แม่เอามาทำไมคะ นี่แม่จะไล่หนูออกจากบ้านจริงๆเหรอ
ยังไงเธอก็ต้องไป แม่ไม่ได้ไล่หนู แม่มาส่งหนู เอาเงินนี้นะ ไปซื้อของเอาไปฝากพ่อกับแม่ล่ะ นานๆได้กลับบ้านไปหาท่านสักที กลับไปมือเปล่าอ่ะมันดูไม่ดีหรอก
เออ แม่คะแต่ว่าหนูยังไม่มีตั๋วเครื่องบินเลย
แม่จัดการให้เรียบร้อยแล้วจ้ะนี่จ้ะ ไฟบ่าย 3เดี๋ยวเราออกเวลานี้กำลังดีรถมันไม่ติด
แม่คะแต่ว่าพี่บอยเขา
ไม่ต้องไปสนใจมันหรอก ไอ้ลูกไม่รักดียิ่งโตก็ยิ่งทำตัวเหมือนเด็ก เดี๋ยวแม่จะดัดนิสัยมันเอง ตอนที่หนูไม่อยู่กับลูก
ขอบคุณแม่มากนะคะ
รีบเก็บตังค์แล้วก็รีบไปกันดีกว่าลูกเดี๋ยวจะขึ้นเครื่องไม่ทัน
ค่ะแม่
กลับมาแล้วครับ แม่ครับถังขยะมันก็อยู่แค่ตรงนั้นนะทำไมแม่ไม่ทิ้งให้ลงถังอ่ะ
ก็เดี๋ยวแกก็กวาดทีเดียวไง
แล้วนี่เบลหายไปไหนอะ
ก็ไปแล้วละสิ เมื่อเช้าแกก็เห็นไม่ใช่เหรอ
ไปจริงเหรอแม่ อย่างเบลนี่น่าจะไปไหนได้อะเพื่อนก็ไม่มีญาติแถวนี้ก็ไม่มีสักคนอะ
ฉันก็ไม่รู้สิแต่ตอนนี้ฉันหิวข้าวแล้วแกรีบไปทำกับข้าวฉันกินเลย
แม่ครับผมทำงานมาเหนื่อยๆทั้งวันยังจะให้ทำกับข้าวให้แม่อีกเหรอ
นี่ แกจะให้ฉันทำให้แกกินจนฉันตายเลยหรือไงฮะ ฉันเป็นแม่แกนะ แกทำให้ฉันกินแค่นี้ไม่ได้หรือไง
ครับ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 เดี๋ยวจะไปทำให้กินเดี๋ยวนี้แหละ ใครแม่ผมเกิดมาเป็นลูกแม่
แกบ่นอะไรฉันได้ยินนะ
แม่ครับกับข้าวได้แล้วครับ
นี่แกทำกับข้าวหรือทำสงครามกันแน่ฮะ ทำไมในครัวถึงเลอะเทอะขนาดนี้ รีบไปทำความสะอาดเลยนะ
ครับแม่ นั่นแหละแม่ก็ทานข้าวตรงนี้แหละ เดี๋ยวผมไปทำความสะอาดให้
ฉันอิ่มแล้ว แล้วเดี๋ยวแกก็มาเอาจานชามไปล้างด้วยล่ะ อ๋อ แล้วก็อย่าลืมเอาขยะหลังบ้านไปทิ้งด้วยนะ อ๋อ แล้วถ้าลูกแกตื่นน่ะ แกก็ชงนมให้ลูกแกด้วยนะ วันนี้ฉันไม่ไปคำนวณกับเพื่อนๆ
นี่ แม่กะจะไม่ให้ผมได้พักเลยใช่ไหมเนี่ย แม่ผมทำงานมาเหนื่อยๆทั้งวันนะครับ เนี่ยไหนจะทำอาหารให้แม่กวาดบ้านทำนู่นทำนี่แม่ไม่คิดจะอยู่ช่วยผมสักหน่อยเหรอ
ทำแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วเหรอ แล้วตอนนี้แกรู้ยัง ว่าการเป็นแม่บ้านน่ะมันเหนื่อยแค่ไหน เมียแกเขาเคยบ่นให้แกฟังหรือเปล่า ตอนที่เมียแกยังไม่แต่งงานน่ะเขาก็เป็นแก้วตาดวงใจของพ่อแม่เขา พอเขาแต่งงานเข้ามาบ้านเราอ่ะ เขาก็คอยมาปฏิบัติรับใช้คนบ้านเรา เมียแก ต้องจากบ้านมาตั้ง1,000 กว่ากิโล นี่ก็ใกล้ตรุษจีนแล้วอ่ะ เขาก็แค่จะไปหาพ่อแม่เขา แค่นี้มันลำบากแกมากเหรอ แกเห็นเงินมันสำคัญกว่าพ่อตาแม่ยายแกหรือไง แต่ถ้าแกยังอยากจะรักษาชีวิตครอบครัวแกไว้ แกก็รีบไปเก็บของ แล้วก็รีบตามเมียแกกลับไปบ้าน ไปหาพ่อตาแม่ยายแกเดี๋ยวนี้ อ๋อ แล้วแกก็อย่าลืมซื้อของฝาก ไปไหว้ขอขมาพ่อตาแม่ยาย แล้วก็ญาติของเขาด้วย แล้วถ้ากลับมาบ้าน แกยังทำนิสัยแบบนี้อีก ไม่ให้เกียรติ แล้วยังตะคอกใส่เมียแกอีกนะ อย่าหาว่าแม่ไม่เตือน ถึงแม้แกจะเป็นลูกแท้ๆของแม่ แต่ถ้าแกยังทำตัวแบบนี้อีก ฉันก็ไม่มีวันให้อภัยแกเด็ดขาดจำไว้
มีใครอยู่บ้านไหม ออกมาเดี๋ยวนี้นะ
อ้าวพี่เชนมีอะไรหรือเปล่ามานั่งก่อนสิ
ดูนี่ หมาบ้านเธอกัดไก่บ้านฉันตายเนี่ย
เอาเป็นไปได้ยังไงอ่ะไอ้ดำหมาบ้านฉันมันก็อยู่ที่นี่มันจะไปกัดไก่พี่ได้ยังไง
ไม่ต้องมาทำเป็นใสซื่อเลยนะ ถ้าไม่ใช่หมาบ้านเธอแล้วเป็นหมาบ้านใครฮะ
เชน มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ
มาพอดีเลย ดูนี่ หมาบ้านมึงกัดไก่บ้านกูตาย กูบอกพวกมึงกี่ครั้งแล้วอย่าปล่อยหมาพวกมึงออกมาเพ่นพ่าน กัดไก่บ้านกูตายจนได้
เออนี่ฉันว่าพี่เข้าใจผิดแล้วแหละไอ้ดำหมาบ้านฉันอะมันก็อยู่แต่ในบ้านเราไม่ได้ปล่อยให้มันออกไปเดินเพ่นพ่านซะหน่อย
หลักฐานก็เห็นอยู่ทนโทษยังมาแก้ตัวน้ามึงคุณอีก
ใจเย็นก่อนเชน เอางี้ งั้นเดี๋ยวจ่ายค่าเสียหายให้
500เหรอ ไก่ตัวนี้เป็นไก่แม่พันธุ์อย่างดีเลยนะ ถ้าไม่เอามา5,000อ่ะ อย่าคิดว่าวันนี้จะจบง่ายๆนะ
โอเค5,000ก็5,000
แบบนี้ก็ยังชั่วเลย
พี่โชคพี่จะไปเอาเงินให้พี่เชนมันทำไมอ่ะ ไอ้ดำหมาบ้านเรามันก็นอนอยู่ตรงเนี้ยมันไม่ได้ออกไปเดินเพ่นพ่านซะหน่อย
ช่างมันเถอะเบล พี่แค่อยากให้เรื่องมันจบๆไปอ่ะ
เอาเชน ไปไงมาไงเนี่ยหิ้วไก่มาด้วยคืนนี้จัดเหรอ
จัดบ้าจัดบออะไรล่ะ กูเพิ่งไปเคลียร์ไอ้โชคมาเนี่ยเซ็งชะมัดเลย
เชียร์เลยวะ
ก็หมาบ้านมันนะดิมากัดไก่บ้านกูตายเนี่ย
ไก่ คุ้นแฮะ
อะไรของมึงเนี่ย
อ๋อ นึกออกแล้ว ไอหมาที่กัดไก่บ้านแกมันเป็นหมาจรจัดตัวสีน้ำตาลไม่ใช่หมาบ้านโชค เพราะว่าหมาบ้านโชคอ่ะมันเป็นตัวสีดำ
แล้วนี่มึงรู้ได้ไง
เอ้าก็เนี่ยเห็นกับตาเลยทีแรกก็ว่าจะเข้าไปช่วยแต่ไปช่วยไม่ทันวะ
เอาไงล่ะทีนี้ กูเข้าใจเขาผิดเหรอวะ แล้วทำไงล่ะทีนี้กู
เป็นไรวะ
เออ ไม่มีอะไรอ่ะ กูไปก่อนนะ
เอา เป็นอะไรของมันวะ
ที่รัก ผมรู้แล้วแหละว่าหมาตัวไหนอ่ะมันกัดไก่ของไอเชนมันตาย
หมาตัวไหนอะคะ
ก็ไอหมาจรจัดตัวไอ้สีน้ำตาลที่ชอบวิ่งอยู่หน้าหมู่บ้านเราไง
นั่นไง ฉันว่าละเดี๋ยวฉันจะไปเคลียร์กับพี่เชนมันเอง
ใจเย็นก่อน จะไปเคลียร์อะไรอีก ทำกับข้าวต่อเถอะผมหิวแล้ว
แต่ว่าพี่เชน
แต่อะไรอีก เดี๋ยวทำกับข้าวเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน อร่อยมากเลยที่รัก
กินเยอะๆเลยนะ
เอาเชน มากินข้าวด้วยกันสิ
เออ เบล พี่ขอโทษนะ ที่เมื่อเช้าอ่ะมาเอะอะโวยวายที่บ้านเธออ่ะ คือพี่รู้ความจริงแล้วแหละ จริงๆแล้ว เป็นหมาจรจัดอ่ะที่กัดไก่บ้านพี่ตายอ่ะ พี่ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรหรอก เรื่องแบบนี้มันมีเข้าใจผิดกันได้
ใช่
อ่ะ นี่ ไก่ต้มตุ๋นยาจีนนะ ฉันเอามาให้พวกเธอกินอ่ะ
มึงไม่ต้องเกรงใจขนาดนั้นก็ได้เชน
อืมน่าสิ
เออไม่เป็นไรนะ ถือว่าถ่ายโทษแล้วกัน
เชน อย่าไปพูดถึงเรื่องนั้นอีกเลย
เออจริงสิ ลืมไปเลยอ่ะนี่เงิน5,000คืนมาด้วย
เออพี่เชนมากินข้าวด้วยกันก่อนสิเดี๋ยวฉันไปตักข้าวให้
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้อง คือพี่กินมาแล้วอ่ะ พวกเธอกินเต็มที่เลยนะ กินหมดแล้วเก็บหม้อไว้พี่นะเดี๋ยวพี่กลับมาเอา เอองั้นกูขอตัวกลับก่อนนะเว้ย
โอเคโอเค
กินให้อร่อยนะ
ได้จ้า พี่โชค ดีนะที่วันนี้ฉันไม่ไปหาเรื่องพี่เชนที่บ้านเขาอะไม่อย่างนั้นเรื่องก็คงไม่จบแบบนี้หรอก
ก็ใช่ไง คนเราอ่ะ ทำอะไรต้องใจเย็น ต้องใช้เหตุผลให้มากกว่าอารมณ์ ถ้าวันนี้ พี่ปล่อยให้เบลไปเคลียร์เรื่องกับชินที่บ้าน มันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะมีปัญหาอะไรตามมาอีกมากมาย เบลจำไว้นะ การที่เราให้โอกาสคนหนึ่งเขาได้พิสูจน์ความจริง มันก็เท่ากับว่าเราให้โอกาสตัวเองได้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจด้วยเช่นกัน
ที่พี่พูดมันก็มีเหตุผลดีนะ
มา กินข้าวเถอะ
เอาเฮ้ย ไม่เห็นเหรอว่ายังกินไม่หมดอ่ะเอามาดิ
ขอโทษค่ะ หนูคิดว่าพี่กินหมดแล้ว
เด็กเวรนี่ไปไกลเลยไป
นี่คุณพูดแบบนี้กับเด็กได้ไงอะ
แล้วคุณเกี่ยวอะไรด้วยฮะ
ครูคะ
มิลินมาทำอะไรอยู่ที่นี่คะเลิกเรียนแล้วทำไมยังไม่กลับบ้าน
วันนี้วันเกิดหนู หนูอยากซื้อเค้กไปกินกับคุณยาย แต่หนูไม่มีเงินค่ะ
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวครูจะพาหนูไปซื้อเอง
คุณยายคะ วันนี้ครูเบลมาฉลองวันเกิดกับหนูด้วยค่ะ
อ้าวคุณครูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยาย
มิลิน รีบไปเอาน้ำมาให้คุณครูสิลูก
ค่ะยาย น้ำค่ะครู
ขอบใจมากนะ แล้วพ่อกับแม่ของหนูล่ะทำไมถึงไม่มาฉลองวันเกิดด้วยกันล่ะคะ
พ่อกับแม่เขาอะ หย่าร้างกันไปนานแล้ว ต่างคน ต่างก็มีครอบครัวใหม่ เขาคงไม่มีเวลา ที่จะมาที่นี่อีกแล้วล่ะ
ไม่ต้องร้องนะ เดี๋ยวครูจะพาหนูไปหาพ่อกับแม่เองค่ะ ไป
ลูกมาได้ไง เงินที่พ่อให้อ่ะ ลูกใช้หมดแล้วเหรอ
นี่ ถ้าพี่ให้เงินเด็กคนนี้อีก ฉันจะหย่ากับพี่
ทำไมคุณถึงพูดอย่างนี้ล่ะคะ อย่างน้อยๆเด็กคนนี้ก็เป็นลูกแท้ๆของสามีคุณนะคะ
แล้วนี่เธอเป็นใคร มายุ่งอะไรด้วย
ฉันเป็นครูของเด็กคนนี้ค่ะ
มาหาใครอ่ะ
แม่ของเด็กอยู่ไหมคะ
ไม่อยู่ไม่อยู่
ไม่อยู่แล้วรองเท้าผู้หญิงที่อยู่หน้าห้องนี้เป็นของใครกันคะ
บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่ามายุ่งกับพวกเราอีก
แม่ของเด็ก
เสียงดังอะไรกันอะ
แม่คะ
มิลิน
ถ้ากล้าก้าวออกไปนะไม่ต้องกลับมาที่นี่อีก
พวกคุณรู้ไหมคะ ว่าทำไมฉันถึงอยากให้พวกคุณมา วันนี้เป็นวันเกิดของลูกของพวกคุณค่ะ
นิลิน แม่ขอโทษนะลูก
วันนี้ พ่อจะไม่ไปไหน พ่อจะอยู่กับลูกนะ
การที่พวกคุณหย่ากัน มันไม่ผิดหรอกนะคะ แต่พวกคุณต้องรับผิดชอบในสิ่งที่พวกคุณทำด้วย อย่าปล่อยให้เด็กตัวเล็กๆตาดำๆต้องมารับผลกรรมในสิ่งที่พวกคุณก่อเลยค่ะ
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.